สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมจะมาแก้รูบิก3คูณ3ให้ทุกคนดูนะครับ เริ่ม เสร็จครับ ดูได้เลยนะครับ อย่าลืมกดซับกดไลค์เพื่อกำลังใจให้ผมตอนคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ